นิทานเรื่อง เถรเจ้าเล่ห์ มีชายคนหนึ่งชื่อตาสน แกเป็นไข้เหนืออยู่หลายเดือน ได้กินยาหม้อกลางบ้าน จึงค่อยๆ คลายหายโรค แต่ร่างกายก็ยังคงผอมซูบอยู่ วันหนึ่งแกไปนั่งเล่นที่สะพานท่าน้ำหน้าบ้าน เพื่อชมบรรดาต้นไม้ที่แกปลูกไว้ พอให้สบายใจ ขณะนั้นเองก็มีเถรแต่งกายให้เหมือนพระสี่คนพายเรือมา ทั้งสี่นี้อาศัยอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่ง องค์ที่ตั้งตนเป็นสมภารนั้นเรียกว่าอาจารย์ดี แต่ไม่มีดีอะไรเลย หนังสือก็อ่านไม่ออก องค์ที่สองชื่อขวยหลง สวดมนต์ไม่ได้เลยสักบทเดียว องค์ที่สามชื่อว่าคุณเย็น ไม่เป็นอะไรสักอย่าง แม้แต่ปลงอาบัติก็ไม่ได้ ส่วนองค์ที่สี่นั้น ชื่อคุณหลี จมูกโหว่ ไม่ได้ความอะไรเช่นเดียวกันกับสามองค์แรก ทั้งสี่เถรนี้ ผ้าเหลืองเที่ยวบิณฑบาตขออาหารชาวบ้านเขาเลี้ยงตัวไปวันๆ ประมาณว่าเคราะห์ดีมีข้าวสารก็หุงกินตอนกลางคืนกันเสียอีก วันหนึ่งปรากฏว่าข้าวสารหมดหม้อ ทั้งสี่จึงลงเรือมาถึงบ้านตาสน เมื่อตาสนเห็นพระพายเรือมาก็นึกว่าพระจริงก็ยกมือขึ้นไหว้ ข้างฝ่ายอาจารย์ดีซึ่งเป็นสมภารเมื่อเห็นตาสนนั่งอยู่ที่สะพานก็พูดกับทั้งสามว่า นี่ยังไงล่ะแหล่งน้ำตาลทราย อีกไม่นานฉันก็คงจะได้ฉันกันล่ะ อย่างช้าก็อีก6-7 วันเท่านั้นแหละ ผัวตาเย็นได้ยินเช่นนั้นก็เหลือบตาขึ้นไปดูเห็นตาสนผอมเช่นแห้งเช่นนั้น ก็นึกรู้ว่าอาจารย์ดีหมายถึงอะไรเสริมว่า จริงสิ ตานี่ผอมแห้งดูเหมือนแลงดูซึมเศร้านัก แบบนี้ไม่เห็นมีหนีฝีในท้องไปได้ หรือคุณหลองว่ายังไง จริงของคุณเย็น อย่างนี้พอฝีแตกก็ตายเท่านั้น หรือว่าไงคุณหลี อ้อมันแน่ละ สิ่งยิ่งไม่แน่นอน ขอให้พวกเราหมั่นไปมาเถอะ คงได้สวดอภิธรรมกันแน่ ตาสนนั่งฟังเถรทั้งสี่พูดเช่นนั้นก็โกรธจนตัวสั่น ลุกขึ้นเดินก้างๆขึ้นบนบันไดบ้าน ปากก็บ่นพึมพำ พระอะไรที่ไหนวะ แช่งคนให้ตายก็ได้ ตาสนอารมณ์ไม่ค่อยดี จึงเข้าเรือน ล้มตัวลงนอน เอามือก่ายหน้าผาก คิดหาหนทางแก้เผ็ดพระทั้งสี่นั้นให้ได้ พอดียายศรีเมียของแกเข้ามาเห็นตาสนนอนอยู่ก็ถามว่า แม่กิ๊ด ตาโกรธใครมาฮึ ถึงได้เอะอะปึงปังหน้าบึ้งเช่นนั้น แกอย่าพูดเลย เมื่อกี้ไม่รู้พระอะไรมาแช่งข้าให้ตาย พระที่ไหนกันล่ะ เห็นจะเป็นวัดร้างที่หัวคุ้งนี่แหละ ข้าเจ็บใจมากจะต้องแก้แค้นให้ได้ แกจะทำอย่างไรล่ะ ข้าคิดว่าข้าจะทำเป็นตาย อะไรกัน แกจะทำเป็นตายแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรกัน แกมันโง่เสมอแหละนี่ อย่างงี้นะ แกอย่าพูดไปนะ ข้าจะทำเป็นตาย ให้พวกจัดตั้งเครื่องศพอย่างตายง่ายๆ แล้วไปนิมนต์หัวที่วัดนั้นมาสวด ทีนี้พวกหัวพวกนั้นก็ในห้อง ก็ปิดประตูใส่กุญแจให้แน่น ข้าจะตีให้หนำใจทีเดียว ถ้าหลุดออกไปข้างนอกได้ ขอให้พวกบ่าวรุมเล่นงานให้เจ็บ ข้าเจ็บใจที่มันว่าข้านัก นั่นสิ มีหรือมาแช่งให้ผัวข้าตาย ยายศรีโมโหตามขึ้นมาบ้าง ตกลงข้าจะทำตามที่แกบอก ยายศรีจัดแจงเรียกบ่าวไพร่มาสั่งงาน เตรียมข้าวของไว้ตามที่ตาสนบอก ข้างฝ่ายเถรทั้งสี่หลังจากที่ตระเวนขอข้าวสารกินแล้ว แต่ก็ได้พอต้องการก็พากันกลับวัด ซึ่งพอดีค่ำจึงชวนกันหุงข้าวกิน ท่านหลีเป็นคนหุงข้าว คุณเย็นเสนอให้ผัดหมี่ ควยหลองก็จับไก่ที่เลี้ยงไว้มาแกง เมื่ออาหารเสร็จแล้วก็ยกมาวางกลางกุฏิ นั่งล้อมวงกันกินอย่างเอร็ดอร่อย มีสุราเป็นเครื่องย่อยอีกไห ถ้าใครมาเห็นตอนนั้นก็คงนึกว่าพวกโจรมานั่งกินข้าวกันในวัด เพราะเสียงเอะอะอึกไปหมด เมื่อกินข้าวก็ชวนกันนอนคุยอย่างสบายอารมณ์ ทางบ้านตาสนนั้น พอตกกลางคืนก็เรียกประชุมบ่าวไพร่ วางแผนการอย่างละเอียดยิบ และกำชับไม่ให้แพร่งพรายไปให้ใครรู้อันขาด พวกไพร่เมื่อรู้เรื่องก็นึกสนุกต่างรับรองว่าจะไม่บอกให้ใครรู้ ตาสนจึงบอกให้อ้ายมัง บ่าวผู้เป็นชาย ต่อหีบเข้าไปใบหนึ่งคืนในวันนั้น ครั้นรุ่งเช้าก็ให้ทุกคนโกนผมทำหน้าโศกเศร้า พวกชาวบ้านไม่รู้ความจริงก็นึกว่าตาสนตายจริงๆ ก็พากันสงสาร ยายศรีจึงใช้ให้อ้ายป้องไปนิมนต์พระที่วัด อ้ายป้องได้รับคำสั่งก็เดินตัดทุ่งนาไปยังวัดร้างที่เถรทั้งสี่พำนับอยู่ พอเข้าเขตวัดก็ทำหน้าร้องไห้น่าสลด พอดีอาจารย์สมภารโผล่หน้าต่างๆออกมาล้างหน้า อ้ายป้องก็เข้าไปยกมือไหว้ ฮือ หลวงพ่อ ช่วยผมด้วยเถิด จะให้ช่วยอะไรวะ คุณพ่อผมตายแล้วขอรับ อ้าวตายเมื่อไหร่ละวะ มาขึ้นมาบนนี่ไอ้ป้อง ไอ้ป้องขึ้นมาบนกุฏิ เอาพานหมากที่ถือมาด้วยเข้าไปถวาย แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่น่าตายเลย เมื่อวานยังเห็นกันอยู่หลักๆ พอยามสามก็ตายเสียแล้ว เออ ถึงเวลาสิข้าก็เห็นเห็นอยู่ไม่น่าตายเลยทีเดียว แล้วนี่ทำยังไงกันล่ะ คืนนี้จะสวดขอรับ ผมนิมนต์หลวงพ่อกับพระอีก3 องค์ไปสวดพระธรรม แล้วพรุ่งนี้ก็เลยนิมนต์ฉันข้าวเช้าด้วย คืนนี้หลวงพ่ออย่าลืมนะครับ ผมต้องการจัดงานทางบ้านอีก ผมลาละครับ อ้ายป้องลากลับไปแล้ว อาจารย์ดีก็เรียกพระลูกวัดมาถาม เออ ว่ายังไงพวกเรา เขานิมนต์ไปสวดตาสนคนที่ว่าจะตายนั่นล่ะ คงได้น้ำตาลทรายมาฉันได้หลายวันทีเดียวล่ะ เออ แล้วนี่ใครจะสวดพระธรรมได้บ้างล่ะ คุณหล่องได้บ้างไหม ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ โอ้ย ผมเองยิ่งแย่ใหญ่ หนังสือดูมันมืด ไปหมด ไม่รู้เรื่องเลย ท่านหลีล่ะ ไม่ไหวล่ะ ผมก็เลอะเลือนเหมือนคุณเย็นน่ะล่ะ อ่านไม่เป็นแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็ท่านอาจารย์เป็นยังไง ข้าเองก็โง่เหมือนกัน ตั้งแต่เล็กจนโตไม่ค่อยอ่านหนังสือ เคยแต่ขโมยหนังสือของนายเอาไปขายเสียหมด เขาจับเฆี่ยนเลย หนีออกมา พอมาถึงวัดร้างนี้เข้า เห็นผ้าเหลืองที่ห่มต้นโพธิ์ไว้เยอะแยะ ก็เลยหยิบเอามาห่มดองบวชเสียเอง จึงได้ครอบครองวัดนี้แต่ผู้เดียวจนกระทั่งท่านทั้งสามมาสมทบนี่แหละครับ กรรมเอ้ยกรรม แล้วนี่ฉัน จะคิดสู้หรือคิดหนีกันดีเล่า นี่ช่วยคิดหน่อยสิท่านเย็นกับท่านหลี เห็นจะไม่ไหวขืนอยู่ก็เสียชื่อเท่านั้น เห็นจะต้องเปิดก่อนละครับ นั่นสิ ผมเห็นด้วยต้องเปิดเหมือนกัน เออ ข้าคิดอะไรได้อย่างหนึ่ง เห็นทีจะไม่ลำบาก พอจะเอาตัวรอดได้ อาจารย์จะทำยังไง คืออย่างนี้ พวกเราจะออกเที่ยวตามที่ต่างๆ เห็นอะไรที่ขบขันก็จำมาประสมกัน เข้าให้เป็นเรื่องเป็นราว ก็ไปสวดก็คงจะได้เรื่องดีละมั้ง ขรัวทั้งสามเมื่อได้ยินความคิดของอาจารย์ดีเช่นนั้น ต่างก็เห็นด้วยเช่นกัน ชวนกันครองผ้า แยกย้ายกันไป ขรัวหลีลงเรือสำปัน พายเรือไปตามลำคลอง ไปถึงที่แห่งหนึ่ง ผู้คนกำลังชุมนุมวุ่นวายกันอยู่ ก็แวะเข้าไปดู เห็นคนกำลัง อยู่เห็นของขันกำหนดไว้ในใจแล้วพายเรือกลับวัดกุฏิ นึกทำนองร้องท่องไว้อย่างแม่นยำ ฝ่ายข้างขัวล่องเดินไปทางบก เข้าไปในป่าชมนกชมไม้ เห็นต้นเถาวัลย์พันเป็นเกลียว นึกเห็นเป็นของขบขัน จึงจำเอาไว้ทำเป็นกลอนสวดคืนวันนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วก็เดินกลับวัด ส่วนขรัวเย็นไม่รู้จะไปไหน ก็เดินเรื่อยเฉื่อยไปในหมู่บ้าน เห็นพวกผู้หญิงกำลังตวงข้าวเปลือกขายเร่กันไปมา ก็นึกชอบใจพวกผู้หญิงเกิด คิดอกุศลใคร่จะมาเป็นคู่ครองกับเขาสักคน จึงทำการกระแอ้มกระไอ พวกผู้หญิงได้ยินก็ได้หันมา เมื่อเห็นพระมาทำกะลิ้มกะเหลือ ก็โกรธว่ากระทบกระเทือนเอา ขวาเย็นก็ทำหน้าเดินกลับวัด จำได้แต่คำว่าสัทเทเท่านั้น ข้างฝ่ายขรัวดีไม่รู้จะไปทางไหนก็เดินเรื่อยไปตามทาง จนถึงต้นโพธิ์ต้นใหญ่ที่ต้นหนึ่งก็หยุดพัก ขณะนั้นจีนพ่อค้าบรรทุกของใส่เข้ามาขายในกรุงศรีอยุธยา พอถึงต้นโพธิ์ขรัวดีก็นั่งพออยู่ ผู้คนที่นั่งอยู่บนนั้นก็ล้มกลิ้ง วัวเทียมที่อยู่ตกใจวิ่งหนี จีนก็โกรธจัดร้องด่าเป็นภาษาจีน ขัวดีเห็นเช่นนั้นก็นึกขำหัวเราะตัวงอ นึกเอาเรื่องนี้มาเป็นบทสวดแล้วกลับวัด นี่โยมผู้ชายเป็นอะไรเล่า ถึงได้อายุสั้นอย่างนี้ เป็นไข้หรือโรคชราหรือเปล่า เป็นไข้เหนือจ้ะ หมอไม่รับรักษา เมื่อวานนี้กินของผิดสำแดงก็เลยแก้ไม่อยู่ อิฉันก็รักษาพยาเต็มฝีมือก็ช่วยไม่ได้ ยายศรีพูดไปตามเรื่อง ขวาร่องได้ยินอย่างนั้นก็อวดรู้ขึ้นมา ไม่ใช่ไข้อย่างโยมว่าหรอก โรคผอมแห้งอย่างนี้มันต้องเป็นฝีอย่างแน่นอน อาตมาเคยรักษามามากต่อมากแล้ว โยมผู้ชายไม่น่าตายเลย ยายศรีได้ยินเช่นนั้นก็ขัดใจ ยกมือขึ้นไหว้แล้วลุกออกไปสั่งให้บ่าวไพร่ปิดประตูกลอนใส่กุญแจอย่างแข็งแรง ข้างขวาทั้งสี่เห็นโอกาสก็สะกิดชวนกันฉันของหวานที่เขาเอามาประเคน พอฉันเสร็จก็เตรียมสวด ขัวหลีขึ้นต้นว่า เจ้ารหัสช่างมาพัดธาราได้ เครือเถาวัลย์พันไม้ออก แม่สาวน้อยศรีสวัสดิ์ยกสัทเท โอ้ละเห เกวียนที่หักโคนโพธิ์ ข้างตาสนนอนฟังอยู่ในโลง นึกขัดใจทนไม่ไหวก็ลุกตะลึงถือกระบองออกมาจากโลงร้องว่า อุเม็งไอเชโก กูจะตีกบาลมึงให้แยกบัดเดี๋ยวนี้ เถรทั้งสี่เมื่อได้ยินเช่นนั้น นึกว่าผีลุกขึ้นมาหลอก ก็เบียดเสียดหลบกันวุ่น โดยที่มัวหลบไม่ได้ก็มองไปทางโลงนั่นเอง จึงไม่เห็นตาสนลุกขึ้นมา มือถือกระบองจังกา พอได้ระยะตาสนก็หวดเอาตะบองลงไปกบาลของเถรทั้งสี่อย่างไม่นับ หวดซ้ายปาดขวาอุตลุด เล่นเอาเถรทั้งสี่กระโดดหนีลงไปพันวัน ขัวลีกระโดดหนีออกไปเหยียบเอาตะเกียงดับ แต่ตาสนก็ยังไม่ยอมหยุด คงตีตะลุยด้วยร้องตะโกนว่า ขโมยเจ้าค่ะ ขโมยขึ้นบ้าน เฮ้ยพวกเราจับให้ดีตีมันให้ตาย ตาสนร้องบอกพลางตีไปพลาง พวกเถรทั้งสี่ก็วิ่งกันวุ่นวายหาทางออกไม่ได้ จะออกทางประตูก็ใส่กุญแจ วิ่งมาพบหน้าต่างก็เปิดออกไปไม่ได้ พากันกระโดดพุ่งพรากไปข้างหลัง พวกบ่าวไพร่ก็พากันไล่ตามตี ตาเถรก็วิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อให้แก้เผ็ดตาเถรทั้งสี่สมใจแล้ว ตาสนก็สบายใจ ชวนกันหลับนอนต่อไป ข้างฝ่ายเถรทั้งสี่ก็กลับไปนอนคางหัวบวมอยู่ที่วัด ตั้งแต่นั้นมาก็เข็ดไม่ยอมผ่านหน้าบ้านตาสนอีกเลย